ค่ะ มื้อนี้ป้าตุ้ยกะปีได้เข้ามาในเมืองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาพ้อผีเสื้อโตใหญ่สวยงามมากค่ะอยู่ในเมืองเพิ่นกำลังบินเล่นล้อลมบินจับอ่าต้นอ่าเข็มสีแดงสีส้มอยู่นี่ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องอืมสวยงามมากบินเล่นไปบินเล่นมาอุ้ยสวยงามพ่อแม่พี่น้องโตเพิ่นโตใหญ่มากค่ะโตใหญ่อืมปีกสีดำมีอ่าตัวสีเหลืองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิมีลายดำค่ะลายดำแซมเหลืองอุ้ยสวยงามป้าตุ้ยกะปีกะอ่าเว้าบ่ค่อยถูกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องด้วยความตื่นเต้นอ่าที่จะอยากถ่ายเพิ่นเอามาลงโซเชียลให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะว่าผีเสื้อในเมืองนั้นช่างสวยงามเสียเหลือเกินตัวใหญ่ตัวโตบ่คือผีเสื้ออ่าที่ตำบลตำบลเกิ้งของเฮาเนาะค่ะบ่ได้ตัวใหญ่ตัวโตขนาดนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็สิบ่มักเป็นดาราหน้ากล้องค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่มักเป็นดาราหน้ากล้องให้ป้าตุ้ยกะปีได้ถ่ายเพิ่นได้สะดวกคือจั่งผีเสื้อตำบลเกิ้งของเฮาเลยค่ะผีเสื้อตำบลเกิ้งของเฮานั่นมักเป็นดาราหน้ากล้องเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมักเป็นดาราหน้ากล้องมักให้ป้าตุ้ยกะปีได้ถ่ายเพิ่นก็สิสงบนิ่งอยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้นอยู่เป็นบักโดนเป็นหลายนาทีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องแต่ผีเสื้อในเมืองเพิ่นสิโฉบเฉี่ยวไปโฉบเฉี่ยวมาให้ป้าตุ้ยกะปีได้แล่นตามเพื่อที่สิถ่ายเพิ่นเอามาลงโซเชียลเอามาลง อ่า ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ละเมิงเพิ่นก็มาหากินเกสรของดอกไม้ก็คือเกสรของดอกเข็มเนาะค่ะ ส้มๆแดงๆนี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เอ่อ ป้าตุ้ยกะปีกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมารู้จักวงจรชีวิตของผีเสื้อเด้ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เอ่อ วงจรชีวิตของผีเสื้อประกอบด้วยสี่ระยะหลักเนาะค่ะ มีไข่ มีหนอน อ่า หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือตัวอ่อนแล้วก็ตัวดักแด้และตัวเต็มวัยเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่า ไข่ผีเสื้อตัวเมียจะวางไข่บนใบไม้ค่ะ หรือส่วนต่างๆของพืชเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ส่วนหนอนนั่นก็คือระยะที่สองค่ะ หนอนนั่นก็คือตัวอ่อนค่ะ หลังจากฟักออกจากไข่ หนอนจะกินใบไม้และเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ พ่อแม่พี่น้อง หนอนจะลอกคราบหลายครั้ง เมื่อผิวหนังขยายค่ะ ขนาดไม่ทันค่ะ แล้วก็สามดักแด้เนาะค่ะ หนอนจะเข้าสู่ระยะดักแด้ โดยจะสร้างปอกหุ้มหรือดักแด้เพื่อป้องกันตัวเองและเปลี่ยนแปลงภายในค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ส่วน ระยะที่สี่นั่นเนาะค่ะ คือระยะเต็มวัยค่ะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงเสร็จสมบูรณ์ ดักแด้จะลอกคราบ และผีเสื้อตัวเต็มวัยจะออกมา ผีเสื้อตัวเต็มวัยจะผสมพันธุ์และวางไข่เพื่อเริ่มต้นวง เพื่อเริ่มต้นวงจรชีวิตอีกครั้งเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องค่ะ ผีเสื้อนี่เพิ่นก็สิมักมาวางไข่ อ่า นำพืชผักผลไม้ของเฮาเด้พ่อแม่พี่น้อง จั่งป้าตุ้ยกะปีปลูก อ่า ต้นองุ่นจั่งซี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีมาเมืองนี่ยามมื้อเช้านี่สิมีเด้ ดักมีอ่าตัวหนอน อุ้ย ตัวเท่านิ้วก้อยพี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็คืออ่าตัวหนอนของอ่าผีเสื้อราตรีนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ต้องอ่าเอาหนอนนั่นมาทำลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เอ่อ ซึ่งเฮาก็บ่อยากทำลายเพิ่นดอกค่ะ แต่ว่าจั่งใดล่ะ เพิ่นก็มากินต้นไม้กินใบไม้ของเฮา แฮ่งใบอ่อนๆจั่งซี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็แฮ่งมักหลายเด้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็แฮ่งมักหลาย กินบ่ได้กินหน่อยๆเด้พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง กินจนหมด กินจนเสี้ยง กินจนต้นไม้เฮาตายพู้นเด้พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง แต่เพิ่นก็รอดหูรอดตาเฮาอยู่ดอกพี่น้อง จนเพิ่นอ่าได้กลายมาเป็นผีเสื้อนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้กลายมาเป็นผีเสื้อโฉบเฉี่ยวไปมาให้เฮาได้เห็นอยู่ในอากาศเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิทำให้โลกเฮานี่สวยงามบินไปบินมาตามท้องฟ้าตามอากาศเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะโฉบเฉี่ยวไปมาให้เฮาได้เห็นความสวยงามให้โลกนี้สวยงามน่ารักยิ่งขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ด้วยผีเสื้อแสนสวยของเฮานี่เองค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ คือผีเสื้อในเมืองเนาะค่ะ เพิ่นสิโตใหญ่โตงาม สวยแบบนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง นี่คือผีเสื้อ ในเมืองค่ะ ค่ะ โตใหญ่โตงาม เป็นจั่งใดค่ะพ่อแม่พี่น้อง คิดคือป้าตุ้ยกระปี๋บ่จ้า ว่าผีเสื้อในเมืองสวยงาม แล้วก็ตัวใหญ่ค่ะ เฉิดฉายไปมาในท้องฟ้าในอากาศให้เฮาได้เห็นกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทำให้อ่าโลกนี้สวยงามน่ารักมากยิ่งขึ้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ผีเสื้อแสนสวยของเฮาค่ะ ผีเสื้อในเมืองค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง